พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เดินทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ ตายค่อยตายหน้าพุ่นเขาสิเอิ้นว่าหาญพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยให้เจ้าค่อยเพียงสร้างเสมอแตนแปลงซอ ให้สร้างก่อสืบไว้เสมอผึ่งสืบหั่ง เพิ่นว่าสั่นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี พี พี น้องๆเพื่อนๆทุกท่านที่เคารพรักของบาวโบเด้อทุกท่านเอ๋ยสำหรับมื้อนี้บาวโบอยู่ในถนนสุขุมวิทเด้อพี่น้องบาวโบเดินทางมาจากพุ่นละพี่น้องเอ๋ยถนนเทพรัตน์หรือว่าถนนบางนาตราดเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเลี่ยงเมืองเนาะพี่น้องชลบุรี มาหอดแยงไฟแดงแห่งหนึ่งพี่น้องเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไป พัทยาแหลมฉบังเด้อพี่น้องถ้าตรงไปบาวบูกะสิเลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้องเป้าหมายของบาวบูก็คือว่าเดินทางไปจังหวัด เดินทางไปนาจังหวัดจันทบุรีท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ยวันนี้บาวโบอยู่ตรงแยกไฟแดงแห่งหนึ่งพี่น้องซึ่งเป็นแยกไฟแดงที่เลี่ยงเมืองออกมาจากชลบุรีเนาะทุกท่านเนาะ บาวโบจะเข้ามาในถนนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ถนนที่ เป็นถนนไปทางสายบ้านบึงแกลง หรือว่าถนนสาย หมายเลขสามสามสี่สายชลบุรีพี่น้องไปอำเภอแกลงเด้อมื้อนี้บาวโบจะรีวิว ถนน หมายเลขสามสี่สี่พี่น้องจาก ทางเลี่ยงเมืองชลบุรีเด้อทุกท่านเด้อไปฮอด แยกแกลงจังหวัดระยองทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย มื้อนี้บาวโบกะจะพาทุกท่าน เดินทางเนาะพี่น้องเนาะรีวิวถนนของประเทศไทย ถนนอีกเส้นหนึ่งพี่น้องเป็นถนนที่ เอ่อเชื่อมต่อ ไปฮอดจังหวัดจันทบุรีพุ่นแหละพี่น้องปลายทางจังหวัดตราด แม่นบ่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยคำบอกคำจาใดที่เว้าบ่ถูกต้อง ข้อมูลใดที่เว้าบ่ถูกหรือว่าผิดพลาดเนาะทุกท่านเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำทุกท่าน อย่างหลายหลายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบ่าวโบเองก็บ่เก่งในเรื่องราว บ่เก่งในข้อมูลเนาะทุกท่านเนาะ อย่างที่เว้ามานั่นแหละ บ่าวโบเองก็ได้เดินทาง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะทุกท่านเนาะ อาชีพหลักของบ่าวโบก็ถือว่าประกอบอาชีพเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์เด้อทุกท่านเป็นอาชีพหลัก แต่ด้วยการเดินทาง ออกไปยังพื้นที่นั้นๆหรือบางหรือไปยังพื้นที่ที่บ่าวโบ้ได้เห็น บ่าวโบ้ก็ถ่ายวิดีโอเก็บเอาภาพบรรยากาศ มาฝากตอน ทุกทุกท่านเนาะพี่น้องบ่าวโบ้จะบ่เห็นเพียงคนเดียว บ่าวโบ้เองก็เชื่อว่ามีอีกหลายๆท่านที่ยังบ่ทันเคยเห็นเนาะทุกท่านเนาะ บ่าวโบ้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่าน เป็นแท้อย่างแน่นอน ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าได้ออกมาจากตัวเมือง เป็นทางแยกเลี่ยงเมืองจังหวัดชลบุรีออกมา ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะ ขับรถ ลอดใต้ สะพานข้ามเนาะพี่น้องเนาะสะพานข้าม ด้านบนหัวของบ่าวโบ้ก็เป็นเส้นทางด่วนหมายเลขเจ็ดเด้อทุกท่าน ถ้าท่านใดที่จะเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางด่วนเนาะพี่น้องตรงแยก ที่เป็นด่านเก็บเงิน มาบตาพุดนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ย ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะจะตรงไป ตามเส้นทางจะผ่านแยกบ้านบึงก่อนเด้อทุกท่านเด้อทุกท่านเอ๋ย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่สี่ สายชลบุรี ไปอำเภอแกลงจังหวัดระยองถนนเอ๋ย ทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยบ่าวโบ้ก็เว้าผิดเว้าถูกด้วยความตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถไปนำบรรยายไปนำพี่น้องเพื่อบรรเทาความเครียดบรรเทาความง่วงเนาะพี่น้องเนาะเพลิดเพลินกับการเดินทาง เอาละทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่า ขึ้นสะพานเด้อพี่น้องเด้อสะพานข้ามแยกแห่งหนึ่งในเขต บ้านบึง จังหวัดชลบุรีนั่นเอง ทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย เบิ่งเอาที่ละพี่น้องถนนก็ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามสะอาด เพลิดเพลินทุกครั้งในการเดินทาง เนาะทุกท่านเนาะ บ่าวโบ้เองก็ถือว่า มีความยินดีมีความประทับใจได้หลายเนาะพี่น้องคนไทยให้โอกาส ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่เสรี ให้โอกาสทุกท่านที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย เอาล่ะท่านผู้ชมแยกของแยกด้านหน้าของบ่าวโบ้ก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านบึงเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยวขวาก็จะไปทางบ้านค่าย บ่าวโบ้ก็ถือว่าขับรถขึ้นสะพานข้ามแยกเนาะทุกท่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสายบ้านบึงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไปทางบ้านค่ายระยองนะ ถ้าบ่าวโบ้ ให้ข้อมูลผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่สี่ทุกท่านเอ้ยสายชลบุรีบ้านบึง สายชลบุรีอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนาะทุกท่านเนาะเป็นถนนก่อสร้างขึ้นมา เพื่อลดย่นระยะทางจาก จังหวัดชลบุรี ไปสู่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัด ตราดนั่นเองท่านผู้ชม โดยเป็นเส้นทางที่เลี่ยงเมือง บ่ผ่านตัวเมืองใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เข้าเมืองระยองเป็นถนนผิวจราจร คอนกรีตขนาดสี่ช่องจราจรทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย เริ่มต้นจากถนนสุขุมวิทอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เนาะทุกท่านเนาะ ผ่านถนนเลี่ยงเมือง ชลบุรี ถนนกรุงเทพธนบุรี หรือว่าถนนกรุงเทพชลบุรีนั่นเองท่านผู้ชมทางแยกเป็นบ้านบึง ผ่านอำเภอบ้านบึงแยก หนองปลือ และก็อำเภอหนองใหญ่เข้าเขตจังหวัดระยอง ผ่านอำเภอจันทร์สิ้นสุดที่ถนนสุขุมวิทบริเวณทางแยก พิบาลพัฒนา หรือว่า อำเภอแกลงนั่นเองจังหวัดระยองท่านผู้ชมเอ๋ย รวมระยะทาง หนึ่งร้อย สามกิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะเกือบฮอดหนึ่งร้อยสามกิโลเมตร โดยเป็นเส้นทางในความรับผิดชอบของ ทางหลวงเนาะพี่น้องเนาะชลบุรี เขตหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ย สำหรับเส้นทางที่ยาวไกลมองไปสุดสายตาทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยบ่าวโบ้ก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศของ ธรรมชาติสองข้างทางบนถนนสาย หมายเลขสามสี่สี่ บ่าวโบ้ขับรถเข้ามาพี่น้องเอ๋ยจาก สมุทรปราการ เข้ามาในเขตพื้นที่ ที่จะไป จันทบุรีระยองนี่เองพี่น้องเอ๋ย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ของโรงงานเด้อพี่น้องจักแม่นโรงงานอีหยังอยู่ข้างทางบ่าวโบ้เองก็บ่มีความรู้ บ่มีข้อมูลทุกท่านได้ท่านใดที่รู้ข้อมูลก็ถือว่า บอกสอนบ่าวโบ้ในเด้อทุกท่านเพื่อการเรียนรู้ โดยทิวทัศน์และบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยความชุ่มชื่น บ่าวโบ้ได้สัมผัสก็ถือว่ามีความหนาวเย็นเยือก นิดๆเนาะพี่น้องเนาะมีความเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศจากเส้นทาง เริ่มต้นที่บ่าวโบ้เดินทางเข้ามาในเขต ของจังหวัดระยอง มีความหนาวเย็น ปานอยู่ในห้องแอร์ทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย ถนนเส้นนี้บ่าวโบ้เองก็เคยขับรถผ่านมาอยู่หลายหลายครั้งทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย ถนนเส้นนี้มีจุดเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จากถนนหมายเลขสามถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะ ในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี จะผ่าน ช่วงที่เป็นถนน หมายเลขสามหนึ่งหกทางหลวงสามหนึ่งหก ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเช่นกันท่านผู้ชมเอ๋ยและจะผ่าน ตรงช่วงแยกที่เป็นถนนหมายเลขเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าทางหลวงในพื้นที่ เป็นถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเช่นกันทุกท่าน และก็สิผ่านถนนทางหลวงสามสี่เก้าในเขตอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี แล้วก็จะผ่านทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่ง ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเช่นกันพี่น้องเอ๋ยและก็ปลายทางของถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลายทาง ก็คือถนนหมายเลขสาม เป็นถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในเขตอำเภอแกลงจังหวัดระยองนั่นเองทุกท่านเอ๋ยเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ อาจจะบอกเลยว่าเลี่ยงเมืองก็ว่าได้ท่านผู้ชมเอ๋ย เป็นถนนที่ บรรเทาการจราจรจากถนนสุขุมวิท หมายเลขสามที่เชื่อมต่อมาตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้อง กรุงเทพมหานคร จะผ่านตัวเมืองใหญ่ๆของจังหวัดชลบุรีไประยองแล้วก็ไปจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ไปจังหวัด ตราดนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ยตอนนี้บาวโบก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดระยองก็มีฝนตกโปรยปลาย ลงมา ละนี่ละนองอยู่ทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย เป็นถนนที่สี่สองจราจรสองข้างทางตอนนี้บาวโบก็ถือว่าเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นถนนคอนกรีตเนาะทุกท่านเนาะ ถนนคอนกรีต เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอเขาชะเมา บาวโบก็จะตรงไปเรื่อยๆนะทุกท่านเนาะ รีวิวให้ทุกท่านได้เห็นช่วงที่เป็นถนนคอนกรีตก็คือว่าเป็นช่วงที่อยู่ใน เขตของไฟแดงเด้อทุกท่านหรือว่าเขตของในเมืองเมือง เขตของในเมืองนะทุกท่านเนาะบาวโบเองก็ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง เลี้ยวขวาจะไปอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองคือกันพี่น้อง สังเกตเห็นได้ว่าตรงช่วงที่จอดไฟแดงพี่น้อง จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีเด้อทุกท่าน บาวโบเองก็บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังเนาะทุกท่านเนาะ ว่าถนนคือเป็นช่วงคอนกรีตแล้วก็เป็น ช่วงที่ ถนนลาดยางเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆครั้งที่บาวโบได้เดินทางบาวบาวโบเองก็ จะมักถ่ายแต่ท้องถนนทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยก็ยังมีแนวข้องใจเนาะพี่น้องเนาะมี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็ข้องใจว่าเป็นหยังคือมักถ่ายแต่ท้องถนนแท้ เป็นหยังคือมักหากินกับท้องถนนเพิ่นว่าซั่น บ่เป็นหยังเพิ่นว่าทาง ประเทศไทย ทำบุญว่าซั่นทำบุญให้ อ่ายูทูบเบอร์ลาวได้ถ่ายเพิ่นว่าซั่น ให้ได้เงินเพิ่นว่าซั่น ถือว่าทำบุญว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ๋ย เชื่อว่าแนวความเว้าของคนมันเกิดง่าย ได้เทิงหงายและคว่ำความเว้าบ่อยู่ความ เขาฮักเขาก็ย้องเขาซังเขาก็ว่าคือดังบักข้าวเม่า หมาเฒ่าเห่าแต่หอน คันเฮาทำดีแล้วเขาซังก็ตามสร้าง คันเฮาเฮ็ดแม่นแล้ว ขยันหย่อก่อสร้างเขา เขาสิพากันท้วงทั้งเมืองก็บ่เงียง เขาสิติทั้งค่ายขายหน้า ก็บ่อายเด้อพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบเองก็จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถือว่าได้มาคอมเมนต์บ่าวโบหลายๆคลิปบ่าวโบก็ พยายามพี่น้องพยายามอยาก อ่าทำใจแล้วก็บ่ได้คิดต่อหรอกทุกท่านเอ๋ยแต่ว่าอยากให้เพิ่นนั้น คิด แล้วก็ ออกจากใจเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นคิดแนวใดเพิ่นอิจฉาหรือว่าเพิ่น ซังเพิ่นฮักบ่าวโบ สำหรับตัวบ่าวโบเองก็ขอทำในหน้าที่ที่ตัวเองมัก เฮ็ดในหน้าที่ที่ตัวเองได้เห็น บ่เบียดเบียนคนอื่น บ่เฮ็ดผิดกฎระเบียบหมายบ้านเมือง เป็นแท้ก็แล้วกันเนาะทุกท่านเนาะเอาละทุกท่านเอ๋ยขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามารับชมบ่าวโบเด้อพี่น้องหลายๆท่านก็ให้ข้อมูลให้ความรู้บ่าวโบบ่าวโบก็ดีใจหลายๆพี่น้องตอนนี้สองข้างทางก็เป็นพื้นที่ของป่าเด้อทุกท่านเอ๋ย สลับสับเปลี่ยนกับบ้านคนที่อาศัยอยู่ตามสองข้างทางภาพบรรยากาศสองข้างทางเหล่านี้ที่บ่าวโบได้ผ่านได้มาเห็นก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ ชุ่มชื่นเนาะทุกท่านเนาะ ต่างกับบรรยากาศอยู่ในเมืองใหญ่บ่าวโบสังเกตได้ว่าจะมีไอละอองความเย็น นิดๆเนาะพี่น้องเนาะสูดบรรยากาศได้เต็มปอด นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบได้เห็นเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นต้นไม้ เขียวสะอุ่ม ไปทุกเส้นทาง ถือว่าตอนนี้บ่าวโบก็เข้ามาในพื้นที่ของเขตจังหวัดระยองเลี้ยวไปทางหน้าก็เป็นถนนที่ โค้งเนาะทุกท่านเนาะโค้งโง่เงี่ยวเลี้ยวไปมา เลี้ยวไปภาคหน้าถือว่าสวยงามอีหลีทุกท่านเอ่ย เอาล่ะตอนนี้บ่าวโบก็ถือว่าเข้ามาในอยู่ในแยกเขตไฟแดงอีกแล้วทุกท่านเอ๋ยเป็นเขตเมืองใหญ่อีกเขตหนึ่งก่อนที่จะผ่านไปถึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ถือว่า อ่ามองไปทางหน้าท้องฟ้าก็ สวยงาม ขี้เมฆปกคลุม ต่ำแล้วฝนสิลงมาได้ทุกท่านเอ๋ยบ่าวโบ <laughs> ถือว่าเว้าไปเห็นไปก็ตามภาพบรรยากาศเล่าเรื่องให้ทุกท่านเบิ่งเนาะทุกท่านเนาะข้อมูลก็บ่เก่งข้อมูลก็บ่แน่น แต่อยาก นำเสนอนำเสนอแบบใดนำเสนอโดยภาพบรรยากาศด้วยรูปภาพหลายๆอย่างองค์ประกอบให้ทุกท่านเป็นคำตอบ ก็แล้วกันเนาะทุกท่านเนาะตรงไปเป็นถนนเลี่ยงเมืองเด้อทุกท่านเป็นถนนเลี่ยงเมืองเพื่อจะไปอำเภอแกลง ตอนนี้ก็มาฮอดแยกไฟแดงอีกแล้วเด้อทุกท่านเด้อเป็นถนนคอนกรีตตรงช่วงแยกของไฟแดงเลยจากแยกไฟแดงไปแล้วก็เป็นถนนลาดยาง บ่าวโบ้กะใส่ความเร็วหรือความระมัดระวังทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ย ดีใจหลายที่ได้เห็นถนนเมืองไทยตื่นเต้นหลายที่ได้เห็นถนนเมืองไทย ถนนเมืองไทยก็ถือว่าเป็นถนนที่กว้างใหญ่ยาวสุดสายตาเลี้ยวไปข้างหน้างามหลายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ตามป้ายบอกทางทางผู้ชมเอ๋ยถือว่าบ่าวโบ้จะมาฮอดแยกแกลงจังหวัดระยองเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางจันทบุรีเลี้ยวขวาก็จะเข้าไปในเมืองจังหวัดระยองเนาะทุกท่านเนาะตรงไปก็จะไปอำเภอขลุง บ่าวโบ้เชื่อว่า ทุกท่านอาจจะเคยผ่านถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวและก็ไปยังแหล่งพื้นที่ปลูกพืช ผลไม้ชื่อดังไกลไปทั่วโลกเนาะทุกท่านเนาะ บ่าวโบ้เองก็ถือว่า อยากนำเสนอในตัวเองที่ได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าอาจจะมีอีกหลายๆคนที่ยังบ่ทันเคยเห็นและก็เชื่อว่าพี่น้องฝั่งลาวทุกท่านอาจจะคอยติดตามทางคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้เนาะทุกท่านเนาะภาพบรรยากาศที่ได้เห็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้ได้ไปก็ถือว่าอยากจะเก็บภาพข้อมูลให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศอันสวยสดงดงามหรือว่าอันที่เราบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่ทาง สื่อโทรทัศน์ทางสื่อทีวีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่คิดว่าฝันว่าสิได้มาเห็นกับตาของตัวเองอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเด้อทุกท่านเด้อจะฮอดแยกใหญ่ แยก ที่สวยงามหรือว่าแยกที่ตื่นตานั่นก็คือแยกที่ ทุกท่านหลายคนอยากมา นั่นก็คือแยกแกลงจังหวัดระยองเนาะทุกท่านเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าเขามาในเขตพื้นที่ที่เป็นจะอาจจะบอกได้ว่า อ่าเป็นอำเภอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่มีความเจริญ จากถนนหมายเลขสามสุขุมวิทบ่าวโบ้ก็ถือว่าได้ผ่านถนนสายชลบุรีแกลงมาเชื่อมต่อ ลัดเลาะมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสุขุมวิทอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย โดยจะมาเป็นจุดตัดอยู่ตรงแยกนี่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าภาพบรรยากาศทุกๆทุกๆการเดินทางตลอดอ่าร้อยสามกิโลเมตร บ่าวโบ้ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศบ่ว่าจะเป็น อ่าภาพภูเขาต้นไม้นะทุกท่านเนาะภาพวิถีชุมชนที่เพิ่นอาศัยอยู่สองข้างทางตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าสิได้ลาทุกท่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคำบอกคำจาใดที่ว่าบ่ถูกต้องเด้อทุกท่านเด้อข้อมูลที่เว้าบ่ถูกต้องอยากให้ทุกท่านซอยแชร์ซอยบอกสอนบ่าวโบ้แน่เพื่อเป็นวิทยาทานเพราะว่าอาจจะมีหลายๆท่านที่รอคำตอบในการเรียนรู้ผ่านคลิปของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะเอาละทุกท่านเบิดเวลาแล้วยื่นคำแอลปานเลขสี่พี่น้อง ไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจบ่กดข้ามโฆษณาเติมหัวใจให้บ่าวโบ้ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้ลาไปแล้ว สุขสบายดีเป็นของท่าน สวัสดีครับ พบปะกับบ่าวโบ้ใหม่ ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบ้จะลาโดยภาพบรรยากาศแยกแกลงจังหวัดระยอง เลี้ยวซ้ายไปทางจันทบุรีเลี้ยวขวาเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดระยองเป็นถนนหมายเลขสามหรือว่าถนนสุขุมวิทนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ยลาไปแล้วยื่นคำแอวบ้านเลขสีพี่น้องเอ๋ยนี่ก็คือถนนสุขุมวิทเลขสามมาแต่กรุงเทพพุ่นแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยไปแล้ว สวัสดีครับสำบายดีทุกท่าน